สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ ขับรถขึ้นไปมอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับ เนื่องจากเรามีภารกิจที่ต้องไปที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็คือเราอยู่ในตัวโคราชเนาะและจะไปทำงานที่ปากช่อง ก็เลยมีโอกาสที่จะได้ลองขึ้นมอเตอร์เวย์สาย M6 ดูนะครับ ต้อง แจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ คือตอนเนี้ยมอเตอร์เวย์สาย M6 บางปะอินโคราช โคราชบางปะอินเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จ แต่ช่วงจากโคราชถึงปากช่องเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เลยเปิดให้เราใช้บริการได้โดยที่ไม่เก็บค่าผ่านทางนะทุกคน ก่อนอื่นนะครับ ผมจับ map ไปที่ปากช่องก่อนนะ เสร็จปุ๊บขอแก้ไขนิดนึง เพราะว่าเราจะได้ไปลงตรง ที่ที่มอเตอร์เวย์มันบรรจบพอดีนะครับ ขอแก้ไขก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวผมเลือกเป็นแบบปักหมุดเลยนะ ตรงไหน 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 เจอแล้วครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราลองกด เพื่อให้มันนำทางจับ เวลาจับกิโลดูเลยนะครับ1 ชั่วโมง 40 นาทีโดยประมาณนะครับ ระยะเวลา ส่วนระยะทางนะครับจะอยู่ที่ 86 กิโลเมตร อันนี้คือจากถนนมิตรภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าถ้าขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วจะใช้เวลากับระยะทางเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ขับรถออกมาจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะชี้จุดขึ้นลงฝั่งที่ จากโคราชจะไปปากช่องนะครับเผื่อ เพื่อนๆท่านใดที่มานะครับ แล้วก็จะได้สังเกตไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะปัก ในตัว Google Map ไว้ให้ละกันนะครับ เพื่อจะได้แบบว่าละเอียดอีกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคไปครับ อันนี้ผมขับมาจากถ้าด้านหลังของเรานะครับ จะเป็น ช่วงทางต่างระดับแถวตลาดเซฟวันนะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนขับมาเรื่อยๆนะครับ ให้สังเกตว่าด้านขวามือนะครับ จะมีห้างโฮมโปรนะครับ นี่ครับ ขวามือของเราเป็นห้างโฮมโปรนะครับ แต่ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนี่ครับ มอเตอร์เวย์ M6 อำเภอปากช่องนะครับ นี่ครับ ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยครับ ทางหลวงพิเศษครับ ทุกคนก็ชิดซ้ายไปเลย ให้สังเกตว่าข้างบนจะมี สะพานลอยรถยนต์นะครับ ที่มาจากฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเราก็ชิดซ้ายแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้ามาจากทางฝั่งขอนแก่นนะครับให้สังเกต ทางซ้ายมือนะครับจะมีปั๊มปตท.ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกอย่างชัดเจนครับทุกคน นี่ครับทางเข้ามอเตอร์เวย์ M6 เราก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับเขาก็จะมีป้ายบอกว่า ทางมอเตอร์เวย์ M6 เปิดใช้ชั่วคราวนะครับเฉพาะรถ4ล้อนะครับ ฝ่าฝืนปรับ 2,000 บาทนะครับสำหรับ รถ อย่างอื่นนะครับเช่นรถมอเตอร์ไซค์รถ6ล้อรถ10ล้ออะไรอย่างนี้นะครับ ครับทุกคนตอนนี้ข้างหน้าเรานะครับจะเป็นทางเข้าไปมอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับซึ่งวิ่งจากโคราชไปลงปากช่องนะครับทีนี้ผมจะมา reset ไมล์ก่อนนะครับเพื่อจะได้จับระยะเวลา ระยะทางให้มันเป๊ะๆหน่อยนะครับโอเค เดี๋ยวเราเริ่ม reset ให้เป็น0นะครับ แล้วก็ขณะนี้นะครับเป็นเวลา 11:17 น.นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากตรงเนี้ยจุดเนี้ยไปลงสิ้นสุดที่เขาเปิดให้ใช้อ่ะมันใช้เวลาและระยะทางเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับห้ามใช้ทางหลวงพิเศษนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกนะครับว่ารถอะไรห้ามใช้บ้างนะครับ โอเคตรงยาวๆเลยครับ มอเตอร์เวย์สาย M6 ตอนนี้นะครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับยังไม่ได้เปิดใช้บริการอย่างเต็มรูปแบบนะครับเพียงเปิดให้เรา วิ่งได้ชั่วคราวก่อนนะครับเหมือนเพื่อระบายรถจากถนนมิตรภาพอะครับ ทีนี้เขาก็จะมีข้อจำกัดเช่น ห้ามวิ่งเร็วเกินกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็พวก สาธารณูปโภคต่างๆเช่นห้องน้ำหรือปั๊มน้ำมันอะไรพวกนี้ครับยังไม่มีนะครับห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำชั่วคราว นะครับ ก่อนเพราะฉะนั้นก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับข้อแนะนำของผมนะครับก็คืออยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับตรวจสอบรถของตัวเองนะครับว่าน้ำมันเพียงพอหรือเปล่ากับการวิ่งประมาณ 80 กิโลถึง 100 กิโลเนี่ยครับถ้า คิดว่าขาดเหลืออะไรยังไงให้เติมก่อนขึ้นมอเตอร์เวย์ได้เลยนะครับแล้วก็ห้องน้ำเช่นกันนะครับ ห้องน้ำก็เหมือนกัน ถ้าคิดว่า เริ่มจะปวดนิดๆหน่อยๆเข้าก่อนดีกว่าผมแนะนำเข้าก่อนดีกว่าเพราะว่า บนมอเตอร์เวย์เขาก็มีข้อห้ามเหมือนกันว่าห้ามหยุดรถข้างทางเหมือนกันนะครับ โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆนะครับ ระยะทางช่วงแรกตรงนี้นะครับ ก็จะยังไม่ใช่มอเตอร์เวย์ 100% นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมอเตอร์เวย์ หรือทางด่วนมันจะมีขอบกั้นเนาะ จะไม่ให้แบบ ข้างนอกเข้ามาข้างในได้เลย เช่น สัตว์ต่างๆ หมา อะไรเอ่ยใดนี่นะครับ ยังเข้าไม่ได้นะครับ แต่นี้น่าจะเป็นแบบ เป็นทางพิเศษไปก่อน นะครับ ตรงยาวกันไปเรื่อยๆเลยครับ ในส่วนของข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันจะเป็น จุดตัดกับวงแหวนรอบโคราชนะครับ ก็มันจะไป ทาง ซ้ายมือนะครับ ก็จะออกไปอำเภอขามทะเลสอได้ ส่วนขวามือนะครับ ก็จะไปทางอำเภอโนนไทย โนนสูง ทะลุขอนแก่นออกไปได้นะครับ ก็ ใครที่ใช้เส้นนี้นะครับ สามารถแยกออกไปทั้งซ้ายทั้งขวาได้นะครับ ถือว่าสะดวกมากนะครับ วงแหวนรอบโคราชที่เขากำลังสร้างใหม่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นอนาคตนะครับ ที่เราเห็นอยู่ไกลๆตรงนู้น มันจะคล้ายๆด่านเก็บเงิน ผมว่า ระยะมันน่าจะเริ่มจากตรงนี้แหละครับ เขาก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ยังไม่แล้วเสร็จ ก็จะเป็นทางเบี่ยงออกนะครับ นี่ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ลดความเร็ว ขับช้าๆ งานก่อสร้างข้างหน้านะครับ ทางก่อสร้างโปรดระมัดระวัง โอเค ไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นทางเบี่ยงกลับเข้ามอเตอร์เวย์เหมือนเดิมนะครับ ก็ไปกันเรื่อยๆครับ ไปกันครับ ตอนนี้ขับมาได้ประมาณ 20 กิโลเมตรแล้วนะครับ ทางซ้ายมือที่เห็นเป็นส้มๆเข้าไปนี้นะครับ อนาคตนะครับ ก็จะเป็นจุดพักรถนะครับ ก็อาจจะมีปั๊มน้ำมัน มีห้องน้ำนะครับ มีร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้สร้างนะครับ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณ 40 กิโลจากโคราชแล้วนะครับ ข้างหน้านะครับจะมีป้ายบอกว่า ทางออกนะครับอำเภอสีคิ้วอำเภอโชคชัยอำเภอด่านขุนทดนะครับให้ชิดซ้ายนะครับเพื่อออกจาก ทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย M6 นะครับ นี่ครับ ชิดซ้ายนะครับอำเภอสีคิ้วโชคชัยนะครับออกไปทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ต่อไปทางบุรีรัมย์ไปปักธงชัยได้นะครับ หรือว่าอำเภอด่านขุนทดนะครับชิดซ้ายเหมือนกันแต่จะแยกออกไปทางขวานะครับก็จะสามารถไปอำเภอด่านขุนทด อำเภอชัยภูมิได้นะครับลัดออกไปได้เลยนะครับเส้นนี้นะครับ นี่นะครับ จากกล้องนะครับที่เราเห็นก็จะเป็นทางตรงยาวอย่างเดียวเลยนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าท่านใดนะครับ ที่ ขับมาแล้วเกิดอาการง่วงหรืออะไรนะครับ ให้เปลี่ยนคนขับหรือว่า จอดตามที่แวะพักนะครับที่เขามีไว้ให้นะครับ นี่นะครับข้างหน้านะครับเนื่องจากมอเตอร์เวย์สาย M6 เนี่ย ก็ยังไม่เสร็จ 100% นะครับก็ยังมีงานก่อสร้างงานโยธาอะไรของเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ผู้ใช้ก็ควรระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเขียนว่า ศูนย์บริการทางหลวง 1 กิโลเมตรนะครับ ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็น ห้องน้ำชั่วคราวที่เขามีไว้ให้บริการนะครับนี่ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะครับว่า หน้าตาห้องน้ำชั่วคราวจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เพื่อนๆก็ชิดซ้ายออกได้เลยนะครับ นี่นะครับเลี้ยวเข้าซ้ายไปเลยครับ อันนี้ในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะเป็นลักษณะตู้คอนเทนเนอร์อย่างนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำชายจะเป็นห้องส้วมนะครับแล้วก็ ข้างหลังก็จะเป็นที่ปัสสาวะแบบยืนฉี่นะครับ ส่วนห้องน้ำหญิงนะครับ ก็จะเป็น ตู้คอนเทนเนอร์ นู่นครับ2ตู้เหมือนกันถัดไปตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ขับมากิโลเมตรที่ 53 นะครับ ทุกคนจะพบกับ ตอม่อของ รถไฟความเร็วสูงนะครับ นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามีตอม่อความเร็วสูงอยู่ตรงนี้ นะครับ ในอนาคตถ้าเสร็จแล้วน่าจะมีความสวยงามมากเลยนะครับ ผมว่า ตอนนี้นะครับกิโลเมตรที่ 54 จากโคราชนะครับ ก็จะเริ่มเป็นทางยกระดับขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าใกล้ถึงลำตะคองและ ส่วนด้านขวามือที่ทุกคนเห็นเป็นลูกกรงเป็นเหล็กๆนี่นะครับ จะเริ่มผ่านในส่วนของเรือนจำกลางคลองไผ่นะครับ เขาจะทำเป็นอุโมงค์ขึ้นเพื่อไม่ให้ ใครลักลอบยิงสิ่งผิดกฎ เข้าไปในเรือนจำนะครับ นี่ครับ จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ มันก็จะแปลกๆตาเราหน่อยนะครับ พอหลุดจากอุโมงค์มาแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมแพนกล้องให้ดูนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นในส่วนของ เขายายเที่ยงนะครับ จะมีกังหันผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่นะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ จะเป็นส่วนของอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ อยู่ทางขวามือนะครับ วิวทิวทัศน์ก็จะเริ่มสวยงามนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ เส้นทางมอเตอร์เวย์ M6 มีความสวยงามมากนะครับ มีความสวยงามขนาดนี้ทุกคนก็ห้ามหยุดรถนะครับ เพราะว่าถือว่าผิดกฎนะครับ นี่ครับจะมีป้ายบอกอยู่ตลอดเวลา ห้ามหยุดรถบนทางยกระดับนะครับ ปรับ 2,000 บาทนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นทางขับขนานไปกับทางมิตรภาพเลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เป็นทางมิตรภาพ นี่ครับ ด้านซ้ายมือของเรานะตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเขายายเที่ยงนะครับ ซึ่งข้างบนก็มีกังหันผลิตกระแสไฟฟ้ามีอ่างเก็บน้ำนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวมากนะครับ เขายายเที่ยง ตอนนี้เราวิ่งมาประมาณ 70 กิโลเมตรแล้วนะครับ จากโคราชนะครับ จากทางยกระดับช่วง เขื่อนลำตะคองเขายายเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็จะค่อยๆลดระดับลงเป็นวิ่ง พื้นราบปกติแล้วนะครับ ก็จะวิ่งกันไปยาวๆต่อเลยนะครับผม ยังมีป้ายจำกัดความเร็วอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ใช้มอเตอร์เวย์ก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ เพราะจะมีทั้งรถขับตามกฎและไม่ปฏิบัติตามกฎนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะมีบอกนะครับว่า อีก 5 กิโลเมตรถึงถนนมิตรภาพ สระบุรีกรุงเทพนะครับ ตรงนี้แหละครับจะเป็นจุดสิ้นสุด การเปิดให้บริการวิ่งชั่วคราวระหว่าง ปากช่องถึงโคราช และจากโคราชถึงปากช่องนะครับ ตอนนี้เราลงจากทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชปากช่องที่เขาเปิดให้บริการเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางที่เราใช้ไปนะครับทั้งหมด 79 กิโลเมตรนะครับ ส่วนเวลาก็เราถึงประมาณ เที่ยง 12 นาทีก็เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้ว มอเตอร์เวย์สายโคราช ปากช่อง M6 นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเขายังไม่เปิดให้ รถใหญ่ ขึ้นไปใช้นะครับ คือเราจะสามารถวิ่งได้เรื่อยๆตามวิดีโอที่ทุกคนได้เห็นนะครับ มันจะไม่เหมือนกับเวลาที่เราวิ่ง บนถนนมิตรภาพนะครับ ที่เราจะต้องคอยชะลอรถเมื่อรถใหญ่มีการแซงขึ้นมาหรือว่ารถเล็กมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะครับ โดยรวมถือว่า โอเค น่าใช้งานนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ